เปิดทรัพย์สินแอนทองประสม คนใกล้ตัวขโมยเกือบ ยี่สิบ ล้าน เงินสดยังไม่ได้คืน โพสต์ล่าสุดแห่ให้กำลังใจ จากกรณีแอนทองประสม ถูกขโมยขึ้นบ้านรวมมูลค่าเกือบ ยี่สิบ ล้านบาท ล่าสุดนั้นจับตัวคนร้ายได้แล้ว ซึ่งเป็นสาวลูกน้องคนสนิทก่อเหตุขโมยทรัพย์สิน รับสารภาพติดพนันออนไลน์ ข้อมูลจากทางตำรวจนะครับ เผยว่าก่อนเกิดเหตุแอนทองประสม ผู้เสียหายได้พักอาศัยอยู่ภายในห้องเกิดเหตุคอนโดย่านทองหล่อมาโดยตลอด โดยผู้เสียหายได้เก็บทรัพย์สินต่างๆไว้ในตู้เซฟ ซึ่งอยู่ในตู้เสื้อผ้าของผู้เสียหายอีกชั้นหนึ่ง ต่อมานั้นผู้เสียหายได้ทำการตรวจสอบทรัพย์สินของตนที่อยู่ภายในตู้เซฟ ปรากฏว่าทรัพย์สินตามรายการบัญชีถูกประทุษร้ายได้สูญหายไป โดยภายในห้องพักไม่มีร่องรอยการแงะงัด หรือรื้อค้นแต่อย่างใด จึงเดินทางมาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีกับคนร้ายจนกว่าจะถึงที่สุดต่อไป โดยทางตำรวจนั้นได้แกะรอยคนร้ายโดยเช็คจากภาพกล้องวงจรปิด และเชิญผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำ จนกระทั่งตำรวจจับกุมผู้ร้ายที่ก่อเหตุเป็นลูกน้องสาวคนสนิท ทำหน้าที่ฝ่ายประสานงาน ชื่อนางสาวพัฒนรี เป็นผู้ช่วยเลขาของนางเอกสาว ซึ่งได้รับความไว้วางใจ จนมีรหัสใช้เข้าห้องพักในคอนโดได้ เมื่อได้สอบปากคำเพิ่มเติมนางสาวพัฒนรี รับสารภาพ สาเหตุที่ขโมยเพราะติดพนันออนไลน์ เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้างในเคหสถาน โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์สิน หรือโดยผ่านสิ่งเช่นนั้นเข้าไปด้วยประการใดๆ ทางนี้ได้พบว่าทรัพย์สินที่สูญหายไปจากคอนโดของนางเอกสาว คนร้ายนั้นได้นำไปขายในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริง มูลค่าที่ขโมยไปนั้นคือ สิบเก้าล้านสองแสนแปดหมื่นล้านบาท เป็นเงินสดประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน แหวนเพชรทรงกลมหนึ่งวง สองล้านบาท ต่างหูเพชรทรงกลมหนึ่งคู่ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท ต่างหูเพชรทรงกลมหนึ่งคู่ ห้าล้านบาท ต่างหูเพชรทรงสี่เหลี่ยมหนึ่งคู่ แปดล้านบาท สร้อยข้อมือเพชรหนึ่งเส้น แปดแสนบาท นาฬิกาโรเล็กฝังเพชรหนึ่งเรือน สี่ล้านบาท ทองคำแท่งหนึ่งบาทหนึ่งแท่ง สามหมื่นบาท แผ่นทองหนึ่งบาทหนึ่งแผ่น สามหมื่นบาท และแหวนเพชรหนึ่งวง ห้าหมื่นบาท ทั้งหมดนั้นอายัดคืนได้ ยกเว้นเงินสดที่ยังไม่ได้คืน โดยต่างหูเพชร หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทนั้นนำไปฝากขาย หนึ่งจุดหก ล้าน สร้อยข้อมือทองเพชร แปดแสน นำไปจำนำเป็นเงิน เจ็ดหมื่น บาท ต่างหูเพชรทรงกลม จำนำที่โรงรับจำนำ เป็นเงิน ห้าจุดสอง แสนบาท ต่างหูเพชรทรงสี่เหลี่ยม แปด ล้านบาท จำนำที่โรงรับจำนำ เป็นเงิน ห้าจุดสอง แสนบาท นาฬิกาโรเล็กฝังเพชรนั้น จำนำที่โรงรับจำนำ เป็นเงิน ห้าจุดสอง แสนบาท แหวนเพชรทรงกลม จำนำที่โรงรับจำนำเป็นเงิน เจ็ดจุดห้า แสนบาทเป็นต้นครับ ในขณะที่นักแสดงสาวและผู้จัดชื่อดังอย่างแอนทองประสมนั้น ได้โพสต์ล่าสุดลงในอินสตาแกรมของเธอ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้ หกสิบห้า เป็นภาพที่ยืนกลางทุ่งหญ้า พร้อมกับคนในวงการส่งกำลังใจกันแบบรัวๆ ทั้งนี้ครับมีเพื่อนซี้อย่างนัทมีเรีย บอกว่าเอาเว love you นะเพื่อน ตามมาด้วยอ้นศรีพันธ์และหน่อยบุษกรก็ชูสองนิ้วส่งหัวใจให้สู้ๆด้วย